สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมเพลาลอยราคุดะนะครับผมวันนี้นะครับเรามีรถ Edition นะครับผม Toyota Revo หกเกียร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าช่วงล่างเนี่ยแต่งครบเซตเป็นยังไง นี่นะครับทั้งหมดเนี่ยใหม่เอี่ยมเลยเดี๋ยวมาดูว่าช่วงล่างเนี่ยเปลี่ยนอะไรบ้างมาดูใกล้ๆกันดูนะครับผมนี่นะครับช่วงล่างเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเพลาลอยราคุดะนะครับหลังรุ่นนี้ก็จะเป็น Revo หกเกียร์นะครับผมก็เฟืองท้ายเดิมอ่าและที่สำคัญครับเบรกมือเดิมๆเลยที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้านะครับ request มาเลยว่าต้องเป็นสายย่อเราก็เลยจัดเลยครับผมแหนบยี่สิบมิลโอ้โหอย่างสวยทาสีอย่างเฟี้ยวนะครับผมพอแหนบเสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนโช้คใหม่หมดเลยสี่ต้นนะครับผมนี่ติดราคุดะอย่างเท่เลยนะครับพอเปลี่ยนช่วงล่างหมดแล้วเนี่ยก็คือต้องมาเปลี่ยนยางเป็นมิชลินด้วยโอ้โหเกรดคุณภาพนะครับและอย่างคือก็คือต้องเปลี่ยนเป็นกระทะผ่านะครับผมอย่างกระทะนะครับผมก็จะเป็นเบอร์ สิบห้า เจ็ดจุดห้า นะครับตามที่ลูกค้า request มาเลยนะครับแล้วก็ตรงหัวเพลาเนี่ยลูกค้าอยากได้สีแดงเราเลยจัดให้นะครับผมตรงกับโลโก้เพลาลอยราคุดะเลยตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นเลยว่าโหอย่างเฟี้ยวลูกวัยรุ่นชอบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการติดช่วงล่างหรือต้องการคำปรึกษานะครับเดี๋ยวเราปรึกษาฟรีแน่นอนและรับออกแบบช่วงล่างให้ด้วยนะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือถ้าเกิดสนใจสามารถสอบถามได้เลย
してますんでゲットペンの数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日が危ないぜ。忍者風賢者風だけど芸者。この惑星からのシャ。